ถ้าเราจะพูดถึงโซเชียลเน็ตเวิร์กแรก ๆ ของเอเชีย แต่แทนที่จะเป็นสายไฟเบอร์ออปติก มันคือเส้นทางเดินเรือในมหาสมุทรครับ วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องของเส้นทางสายไหมทางทะเลโบราณกัน ซึ่งมันเป็นเครือข่ายที่ไม่ได้แลกเปลี่ยนแค่สินค้ากันเฉยๆนะครับ แต่ยังแลกเปลี่ยนทั้งแนวคิด ศาสนา แล้วก็เรียกว่าเป็นโชคชะตาของอาณาจักรต่างๆ มาเป็นพันๆปีเลยทีเดียว คือเครือข่ายที่ว่าเนี่ยมันทรงพลังมากนะครับ มากซะจนทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า เอ๊ะแล้วเครือข่ายระดับโลกแห่งแรกของเอเชียเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันทำงานยังไง เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ครับ นี่คือภาพรวมที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เราจะเริ่มจากการมองว่ามันเป็นมากกว่าเส้นทางการค้ายังไง ไปดูเรื่องอิทธิพลทางวัฒนธรรมและศาสนา แล้วก็ไปดูช่วงที่มันเสื่อมถอย ก่อนจะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งในยุคกลาง และปิดท้ายด้วยการที่จีนหันมาให้ความสำคัญกับทะเลมากขึ้น เอาละครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลย คือแม้ว่าชื่อมันจะบอกว่าเป็นเส้นทางสายไหมนะครับ แต่มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ของแค่เรื่องการค้ามากๆเลย คือคนส่วนใหญ่จะรู้จักกันในเรื่องการค้าใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเครือข่ายนี้มันเหมือนกับเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่ซับซ้อนมากๆเลยนะ ที่หล่อเลี้ยงการแลกเปลี่ยนในทุกๆ มิติ แล้วก็เป็นสิ่งที่หล่อหลอมทวีปเอเชียขึ้นมาอย่างแท้จริงเลยล่ะครับ แล้วภาพจิ๊กซอว์ที่ว่าเนี่ยมันก็ซับซ้อนกว่าที่เราคิดนะครับ คือการค้าเนี่ยเป็นแค่ส่วนเดียวเอง บนเส้นทางนี้ยังมีการทูต การเผยแผ่ศาสนา หรือแม้กระทั่งการปล้นของโจรสลัด แล้วก็การรุกรานกันด้วย มันเหมือนกับเป็นโลกทั้งใบที่เคลื่อนไหวอยู่บนผืนน้ำเลยครับ การแลกเปลี่ยนสินค้าเนี่ยคึกคักมากๆเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เรือที่บรรทุกพริกไทยกับไม้จันทน์หอมๆจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มุ่งหน้าไปจีน แล้วพอขากลับเนี่ยก็เต็มไปด้วยผ้าไหมกับเครื่องปั้นดินเผาที่สวยงามล้ำค่า มันคือวงจรเศรษฐกิจขนาดใหญ่มากๆ ที่ขับเคลื่อนด้วยความต้องการของตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกในตอนนั้น แต่ว่าสินค้าไม่ใช่สิ่งเดียวที่เดินทางข้ามทะเลนะครับ ทีนี้เราไปดูกันต่อดีกว่าว่า เครือข่ายนี้เนี่ยกลายเป็นช่องทางส่งผ่านอิทธิพลทางวัฒนธรรมที่ทรงพลังได้ยังไง แล้วที่น่าทึ่งก็คือ กระแสนี้มันไหลมาจากทิศทางเดียวเป็นหลักเลย สิ่งที่น่าทึ่งมากๆ เลยก็คือ กระแสวัฒนธรรมเนี่ยมันไหลจากอินเดียออกไปข้างนอก แบบท่วมท้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษา การเมืองหรือศาสนาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยได้รับอิทธิพลอย่างลึกซึ้งมากๆคำถามก็คือทำไมล่ะทำไมต้องเป็นอินเดียทำไมไม่ใช่จีน คำตอบเนี่ยมันอยู่ที่แนวทางที่ต่างกันแบบคนละขั้วเลยครับ คืออย่างนี้ครับพ่อค้าอินเดียเนี่ยเขาจะกลมกลืนไปกับสังคมท้องถิ่นเลย แต่งงานสร้างครอบครัว สร้างชุมชนขึ้นมา ในขณะที่จีนจะมีมุมมองที่ค่อนข้างปิดกว่า แล้วก็มีประวัติศาสตร์การรุกรานเพื่อนบ้านอยู่บ่อยครั้ง ผลก็คืออินเดียถูกมองว่าเป็นเหมือน partner เป็นหุ้นส่วน ในขณะที่จีนถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามมากกว่า และหนึ่งในอิทธิพลทางวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยก็คือ ศาสนาครับ คือนอกจากพ่อค้ากับนักการทูตแล้วเนี่ย เส้นทางเดินเรือนี้ยังเต็มไปด้วยนักปราชญ์แล้วก็พระภิกษุที่ออกเดินทางเพื่อแสวงหาความรู้และสัจธรรมกันด้วย ลองดูการเดินทางที่น่าทึ่งของพระอี้จิงจากจีนสิครับ ท่านใช้เวลาหลายสิบปีเลยนะในการเดินทางแล้วก็ศึกษา ซึ่งการเดินทางของท่านเนี่ยมันเผยให้เห็นความจริงที่สำคัญมากอย่างหนึ่งก็คือ ศูนย์กลางในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างศรีวิชัย ไม่ได้เป็นแค่ทางผ่านนะครับ แต่เป็นศูนย์กลางทางปัญญาที่ยิ่งใหญ่มากๆในตัวเองเลย ขนาดตัวพระอี้จิงเองเนี่ยยังแนะนำให้พระภิกษุรูปอื่นมาศึกษาที่ศรีวิชัยเลยนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นการตอกย้ำถึงความสำคัญในฐานะศูนย์กลางการศึกษาพุทธศาสนา ที่เรียกได้ว่าเทียบเคียงกับอินเดียได้เลย แล้วการเดินทางนี้ก็เหมือนเป็นถนนสองเลนนะครับ พระภิกษุจากอินเดียเองก็เดินทางไปจีนเหมือนกัน แล้วหลายท่านก็กลายเป็นบุคคลสำคัญในราชสำนักเลยนะ มีอิทธิพลสูงมากต่อจักรพรรดิแล้วก็นโยบายของรัฐด้วยครับ แต่ก็เหมือนกับทุกอาณาจักรนะครับ โลกที่เคยเชื่อมโยงกันอย่างมีชีวิตชีวานี้ ก็มีวันโรยรา พอถึงปลายศตวรรษที่ 8 รอยร้าวก็เริ่มปรากฏขึ้นบนเครือข่ายที่ยิ่งใหญ่นี้แล้วครับ แล้วอะไรคือสาเหตุของความเสื่อมถอยนี้ ต้องบอกว่ามันคือพายุที่สมบูรณ์แบบเลยครับ คือทั้งในอินเดียและจีนเนี่ย อาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่ต่างก็อ่อนแอลงจากความขัดแย้งภายใน พร้อมๆ กันเลยทำให้เสถียรภาพที่เคยค้ำจุนการค้ามาตลอดเนี่ยมันพังทลายลง พอการควบคุมจากส่วนกลางมันล่มสลายไป ก็เลยเกิดสุญญากาศทางอำนาจขึ้นมาครับ ผลก็คือเส้นทางเดินเรือมันไม่ปลอดภัยสำหรับพ่อค้าอีกต่อไปแล้ว แต่จากเถ้าถ่านแห่งความเสื่อมถอยนี้เองครับ เครือข่ายนี้ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาใหม่อย่างน่าทึ่งมากๆนำไปสู่ยุคทองแห่งการค้า และความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจในยุคกลางอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย แล้วมันต่างจากเดิมยังไงล่ะ คือครั้งนี้เนี่ยแทนที่จะเป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นพร้อมๆกัน มันกลับเป็นการพังงาดขึ้นมาพร้อมๆกันของอาณาจักรใหม่ที่มั่นคง แล้วก็เป็นมิตรต่อการค้ามากๆด้วย ตั้งแต่จีน อินเดียไปจนถึงอียิปต์เลยครับ โดยเฉพาะเลยนะคะคือราชวงศ์ซ่งของจีนนี่แหละ ที่เป็นตัวเปลี่ยนเกมเลย พวกเขาปล่อยนวัตกรรมการเงินที่โอ้โหทรงพลังมากๆออกมา ซึ่งมันช่วยกระตุ้นการค้าแบบสุดๆ ไปเลยครับ จนทำให้จีนเนี่ยกลายเป็นเหมือนห่านทองคำสำหรับการค้าระหว่างประเทศในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ ความมั่งคั่งมหาศาลนี้เองครับ ที่ทำให้จีนมีความมั่นใจ แล้วก็ปูทางไปสู่ช่วงสุดท้ายของเรื่องราวของเรา ตอนที่จีนเปลี่ยนจากแค่คนที่เข้าร่วมในเกมการค้า มาเป็นผู้เล่นหลักที่กำหนดทิศทางของมหาสมุทรเองเลย และนี่ก็คือที่มาของกองเรือมหาสมบัติอันโด่งดังของแม่ทัพเรือเจิ้งเหอครับ กองเรือขนาดมหึมาที่ใหญ่กว่ากองเรือของโคลัมบัสหลายเท่าเลยนะ ถูกออกแบบมาเพื่อแสดงแสนยานุภาพแล้วก็แผ่อิทธิพล ไม่ใช่เพื่อการพิชิตดินแดน เราจะเห็นกลยุทธ์ที่เรียกว่า soft power เนี่ยได้อย่างชัดเจนเลยในการทูตของพวกเขาในอินเดียนะครับ แทนที่จะใช้กำลังทหารเข้าสู้ พวกเขาเข้าไปไกล่เกลี่ยความขัดแย้งระหว่างเมืองท่าที่เป็นคู่แข่งกัน เพื่อสร้างเสถียรภาพ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วมันก็เป็นผลดีต่อการค้าของจีนเองนั่นแหละครับ
และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเส้นทางสายไหมทางทะเลครับ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ได้ทิ้งคำถามที่สำคัญมากๆ ไว้ให้เราในปัจจุบันว่า เครือข่ายโบราณที่มีทั้งการค้า วัฒนธรรม และความขัดแย้ง ซึ่งมีอายุกว่า 1,500 ปีเนี่ย มันสอนอะไรเราเกี่ยวกับโลกโลกาภิวัตน์ในทุกวันนี้ได้บ้าง